มารับน้อง Prim นะคะ วันนี้วันศุกร์วันนี้น้อง Prim ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแต่งชุดธรรมดา ทำอะไรอยู่ลูก Prim รู้อยู่เลยอะรู้ทำอะไรอยู่ไม่ ครูพาออกมานะ
รองเท้าอ่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วสวย
ไหนลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รอวันนี้ได้ใส่ชุดบัลเล่ต์แล้ว
อ๋อได้แล้วเหรอลูก
อ๋อได้ชุดแล้ว
คุณแม่คะได้ชุดมาแล้วแต่ว่าแล้วก็รองเท้าแต่ว่าชุดเนี่ยเป็นชุดเฉยๆยังขาดกระโปรงอยู่นะคุณแม่
กระโปรงยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะ
สัปดาห์หน้าจะได้
เลือกเองที่ส่งแม่ใส่กระโปรงมันจะใหญ่ไปเข้าหน่อย โอ้เก่งจังเลยอ่ะ ไปหา
อ๋อ เจนด้าขึ้นไปหาหนูเหรอลูก
ไม่ดูอ่ะ
หนูเต้นท่าไหนคะ
ให้พี่สอนได้พี่เขาก็เรียนใช่ป่ะเรียนกับแวนเหมือนกันไหนก็เยงดิ นู้นถ้าฝั่งนู้นมีกี่วันอาทิตย์หนึ่งก็แค่ครั้งเดียวแต่ว่าเขาจะดูเขาจะฝั่งนู้นเด็กเยอะไง
โอ้โห อะไรเนี่ย
วันนี้นีโอเข้ามาเรียนแล้วนะ
ห่อถุง อ๋อ ใบไม้ของน้อง Prim บอใบไม้ ป่องคืออะไรอะลูกกระป๋องแปลว่าอะไรคะอ๋ออะไรลอยอะไรจมน้ำอะเหรอลูก อันไหนจมอันไหนลอย อ๋อสวยมากเลยค่ะ ทรงเหมือนใครอ่ะน้องผมสวยไหนรู้ไหมเนี่ยครูพันธุ์ทำให้
กูอะไรทำให้ เสียเป็นครั้งเหรอใช่ก็คือว่าไอ้ที่แพง
ได้ค่ะลูก ได้ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงก็
ออกมาเข้าขึ้นมาค่ะแล้วขึ้นไปถึงห้องทีหลังพอจะโป้งหนึ่งนาที เดินขึ้นห้องเลย
ได้ค่ะลูก วันนี้ขายไอติมเหรอคะ อ่านั่งกินก่อนนั่งกินก่อนลูก
กินไหมกินตรงนี้ไหมลูก